สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น เอส หนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการตัดเสียงรบกวนของเจ้าตัว Kawa S หนึ่ง นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของแบรนด์ Kawa เลยนะครับ เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับ เอ ไอ ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนครับ ทำให้เวลาคุยเนี่ยเสียงรบกวนเนี่ยจะไม่เข้ามานะครับ หรือว่าเข้ามาหรือจะเข้ามาน้อยมากๆนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ใช้ในที่ที่เสียงดังๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใช้ตอนอยู่ข้างนอกนะครับ ใช้คุยตอนอยู่ริมถนนนะครับ ริมฟุตบาท หรือว่าแม้แต่ใช้ในไซต์งานก่อสร้าง หรือว่าโรงงานที่มีเสียงเครื่องจักรดังๆนะครับ รับรองเลยว่ารุ่นนี้เอาอยู่นะครับ ตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบการตัดเสียงรบกวนให้ดูกันนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยมาดูสเปคของรุ่นนี้ก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับใช้ชิปนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ ของยี่ห้อ Qualcomm นะครับ ซึ่ง Qualcomm เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตชิปเซ็ตชื่อดังให้กับมือถือ Android ทั่วโลกเลยนะครับ ที่รู้จักกันในนาม Qualcomm Snapdragon นะครับ เป็นชิปเซ็ตที่กินพลังงานน้อยนะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็ว เสถียร แล้วก็ใช้ไปนานๆแล้วเครื่องไม่ร้อนด้วยนะครับ ซึ่งชิป Qualcomm ตัวนั้นนะครับ ก็ได้มาอยู่ในหูฟังบลูทูธตัวนี้เลยนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็สัญญาณเสถียรกว่าเดิมด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังรองรับ Aptx HD นะครับ ซึ่งเป็นระบบสตรีมมิ่งเสียงคุณภาพสูงนะครับ ทำให้เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยเสียงชัดเจนนะครับ แล้วก็เวลาฟังเพลงเนี่ยเสียงชัดในระดับแผ่น ซี ดี เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เยอะนะครับ สามารถคุยต่อเนื่องได้สูงสุดถึง สามสิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ standby ได้ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเลย เรียกได้ว่าชาร์จครั้งเดียวนะครับ อยู่ได้เป็นสัปดาห์เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยจะใช้กันแต่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนใช่ไหมครับ แบตลิเธียมไอออนเนี่ยเป็นแบตที่สามารถระเบิดได้นะครับ จากข่าวนะครับก็เคยเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับว่ามีข่าวมือถือระเบิดเพราะว่าแบตนะครับ ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ ถ้าหันมาใช้หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เพราะว่าหูฟังบลูทูธตัวนี้ใช้แบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ไม่ระเบิดแน่นอน อ่า โอเค นอกจากนั้นนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติการกันน้ำกันเหงื่อนะครับ แล้วก็กันฝนด้วย รับรองเลยว่าเวลาใช้ออกไปข้างนอกแล้วฝนตกเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าหูฟังตัวนี้จะเสียนะครับ เพราะว่ามันสามารถกันน้ำได้นะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมกับพอร์ตแบบ Type C นะครับ Fast Charge ชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าชาร์จแค่ครึ่งชั่วโมง สามารถคุยต่อเนื่องได้สูงสุดถึง สามสิบห้า ชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าชาร์จก็ไว แบตก็อึดนะครับ เทพมากๆเลย อ่า เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงของหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงแบบ earbud นะครับ ใส่ไปแล้วไม่เจ็บหูนะครับ ใส่สบายหูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มที่ใช้เปิดปิดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดจะเป็นแบบสไลด์นะครับ เปิดปิดง่าย สไลด์ปุ๊บเปิดนะครับ สไลด์ปุ๊บปิดนะครับ บางรุ่นเนี่ยเวลาเปิดปิดต้องกดปุ่มค้างไว้นะครับ เปิดปิดยากนะครับ รุ่นนี้นี่สไลด์ปุ๊บก็เปิดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม multifunction ใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้เลื่อนเพลงได้ด้วยนะครับ เวลาเราฟังเพลง ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม mute ไมค์นะครับ หรือว่าปุ่มปิดเสียงไมค์ สมมุติว่าเราใช้ใช้งานอยู่นะครับ อาจจะเป็นตอนประชุมนะครับ แล้วเราสมมุติว่าเราต้องการแอบไปเข้าห้องน้ำนะครับ เราก็บอกว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มปิดไมค์นะครับ มิวไมค์ไว้นะครับ แล้วเราก็ไปทำธุระส่วนตัวของเราได้เลยนะครับ กลับมาก็กดเปิดไมค์นะครับ เหมาะสำหรับตอนใช้ประชุมสายหลายๆคนนะครับ หรือว่าตอนใช้ประชุมงานนะครับ อ่า ไม่ต้องไปกดที่โทรศัพท์มือถือนะครับ กดที่หูฟังได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโลโก้ Kawa นะครับ ตรงปลายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไมโครโฟนก็จะอยู่ที่ปลายก้านนะครับ เพื่อที่จะสามารถรับเสียงได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตที่ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ Fast Charge ตรงนี้ก็จะเป็นจุกยางนะครับ ที่ใช้สำหรับปิดเพื่อกันน้ำนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบการตัดเสียงรบกวนให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการตัดเสียงรบกวนแล้วก็คุณภาพของไมโครโฟนให้ดูกันนะครับ โดยผมนะครับจะทดสอบด้วยวิธีการเปิดเสียงใน YouTube นะครับ คลอไปด้วยนะครับ ในขณะที่อัดเสียงผ่านเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ อ่า โดยผมจะอัดเสียงผ่านทางแอปของ iPhone นะครับ ก็คือแอป Mimo แอปนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ เชื่อมต่อไวมากนะครับ แค่เปิดปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงใน YouTube ให้ฟังก่อนนะครับ ว่าเสียงที่ผมจะเปิดเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ
เห็นจะมีก็แต่เจ้าที่เข้ามาทำให้ใจพี่ไหวหวั่นนะโอ้ยจนพี่ในสุดจะห้ามใจเลยล่ะอยากได้แค่เพียงเจ้ามาร่วมเรียงเคียงหมอนแต่ก็ไม่อาจสั่งใจเจ้าให้รักพี่ได้ได้แต่หวังว่าเจ้าจะมีใจ
ความดังจะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคครับ
ให้พี่บ้างก็เท่านั้น
แหม
ฮัลโหล test ฮัลโหล
พี่ชายนี่ช่างปากหวานจริงแท้
test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข้าเดาว่าท่านคงจะไม่เดือดร้อนเป็นแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หากว่าน้ำตาลมาขาดตลาดเอาตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปากพี่เนี่ยที่ว่าหวานก็ยังไม่อาจสู้ใบหน้าหวานๆของน้องได้หรอกจ้า
อันนี้เป็นการทดสอบการตัดเสียงรบกวนนะครับ ของหูฟัง Kawa S หนึ่ง เสียงออกมาเป็นแบบนี้เลย
พี่ก็
ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ความกัดกลุ่มกัดกินใจพรานเฒ่าเป็นยิ่งนักได้อยากเห็นลูกสาวได้คู่ครองที่ดีครองรักครองเรือนกันอย่างมีความ
โอเคครับ อันนี้นะครับก็คือทดสอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังกันนะครับ ว่าเสียงออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 อันนี้เป็นการทดสอบการตัดเสียงรบกวนนะครับ ของหูฟัง Kawa S หนึ่ง เสียงออกมาเป็นแบบนี้เลย ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 โอเคครับ จะเห็นเลยว่ามันตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆเลยนะครับ คลิปเสียง YouTube ที่ผมเปิดในขณะที่อัดเสียงเนี่ยแทบจะไม่เข้ามาเลยนะครับ หรือว่าเข้ามาเข้ามาน้อยมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการหูฟังที่คุยชัดๆนะครับ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ในเพจใน Facebook ของผมนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครต้องการหูฟังบลูทูธที่คุยชัดแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีเนี่ย ผมแนะนำเจ้าตัว Kawa S หนึ่ง เลยนะครับ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวัสดีครับ